นิยายเรื่องงอกงาม ประพันธ์โดยหมิงเยว่ จัดทำนิยายเสียงโดย นิยายเสียง Audio Novel ตอนที่ สิบห้า นางหวังและเจินจู เดินทางมาถึงในเมืองเฟิงฟู่ ก็เป็นเวลาสายมากแล้ว เจินจูพามารดาเดินเข้าเมืองอย่างคล่องแคล่ว ไม่ลืมส่งยิ้มทักทายทหารเฝ้าประตูที่คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี นางเดินนำมารดาเพื่อลัดเลาะไปตามตรอกเล็กๆ ที่เชื่อมไปยังหลังร้านยาอยู่อี้ ลูกรู้จักทางเล็กๆเช่นนี้ด้วยหรือจูเอ๋อนางหวังถามอย่างสงสัย เจ้าค่ะท่านแม่ มีสหายพาเดินถนนเส้นนี้บ่อยๆ แต่ตรงถนนนี้ปลอดภัยนะเจ้าคะ ถึงจะเป็นตรอกเล็กๆ แต่มันแยกออกมาจากถนนเส้นหลักที่สี่ ซึ่งถนนใหญ่เส้นนั้นส่วนมากจะเป็นจวนของขุนนางใหญ่ๆในเมือง ทำให้มีทหารเดินตรวจตราเป็นประจำ ไม่มีโจรขโมยหรอกเจ้าค่ะ สหาย ลูกมีสหายในเมืองนี้ด้วยหรือ มีสิเจ้าคะ เขาเป็นขอทานในเมืองนี้ เขารู้จักถนนทุกเส้นในเมืองเลยนะเจ้าคะ เขาเกิดและโตที่นี่ ซินซีขอทานน้อยที่นางรู้จัก ชอบพานางเดินเล่นจนทำให้นางรู้ตรอกซอกซอยในเมืองนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว มาเจ้าค่ะท่านแม่ ข้าจะพาไปร้านขายยาอยู่อี้ ที่ข้าเอายามาขาย กึก ทว่านางเดินไปได้เพียงสองก้าวก็มีคนมายืนขวางเอาไว้เสียก่อน พี่ชายหมี่ฟานท่านมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ไม่เฝ้าร้านหรือ เขาโผล่มากระทันหันทำเอานางตกใจหมด หากไม่ใช่เพราะนางมีสติ คงจะเผลอยกมือน้อยๆฟาดออกไปเต็มแรงแล้ว ก็เถ้าแก่นะสิ ให้ข้ามาดักรอเจ้า ข้าดักรอเจ้าอยู่ตรงนี้มาหลายวันแล้ว เขาบอกด้วยน้ำเสียงเหนื่อยอ่อน ทุกๆวัน เขาต้องมารอแต่เช้ากลับค่ำมืด เพื่อมารอพบเจินจู จะเปลี่ยนให้คนอื่นมารอแทนก็ไม่ได้ เพราะเถ้าแก่เถียวบอกว่าเจินจูไม่รู้จักคนอื่น หากให้คนอื่นมารอจะทำให้นางตกใจเอาได้ หน้าที่อันยิ่งใหญ่จึงตกเป็นของเขา ดักรอข้า ดักรอทำไมหรือ เดี๋ยวตามมาแล้วจะรู้เอง เขาเดินนำนางไปยังจวนแห่งหนึ่งที่ไม่ไกลจากร้านยาอยู่อี้มากนัก จวนถูกล้อมด้วยกำแพงสูง ทำให้ไม่สามารถมองเข้าไปสำรวจภายในได้ เมื่อเข้ามาด้านในจวน มีต้นไม้ใหญ่หลายต้น ทำให้บรรยากาศภายในร่มรื่นน่าอยู่ ทางเดินปูด้วยหิน ข้างๆ ยังเป็นสวนดอกไม้ ที่มีดอกไม้สีแดงแข่งกันชูช่อหวัดโฉม พี่ชายหมี่ฟาน นี่จวนของใครหรือ จวนของเถ้าแก่เถียว เขาให้ข้าพาเจ้ามาที่นี่แทน อยากถามอะไรเจ้าก็ถามเอากับเถ้าแก่เองเถิด เจ้ารอในเรือนรับรองสักประเดี๋ยว ข้าจะไปตามเถ้าแก่ ว่าแล้วเขาก็ผละจากไปอย่างรวดเร็ว เจินจูสำรวจรอบๆจวนอย่างชื่นชม เถ้าแก่ตกแต่งจวนได้ร่มรื่นน่าอยู่เย็นสบาย แม้ตอนนี้จะเป็นคิมหันฤดู ทว่าภายในจวนที่ร่มรื่นเช่นนี้ กลับเย็นสบายจนนางแทบจะเคลิ้มหลับ นางหนูจู เอ๊ะ เฒ่าแก่เถียวรีบเข้ามาในเรือนรับรองก่อนจะอุทานอย่างแปลกใจที่เห็นสตรีคนอยู่ในเรือนด้วย หญิงนางนี้อายุประมาณสามสิบปี หน้าตาละไม้เจินจูอยู่ไม่น้อย เฒ่าแก่เถียวนี่ท่านแม่ของข้าเจ้าค่ะ อ๋อ ยินดีได้พบขอรับฮูหยินเหอ เขายิ้มทักทายประจบ เจ้าค่ะ ยินดีที่ได้พบเฒ่าแก่เจ้าค่ะ เอ่อ ขออภัย ที่ต้องเชิญมาที่เรือนนะขอรับ เกิดปัญหาเล็กน้อย จึงต้องเชิญฮูหยินเหอกับแม่หนูจูมาปรึกษาปัญหาที่นี่ก่อน เขากล่าวด้วยสีหน้าลำบากใจ เกิดอะไรขึ้นหรือเจ้าคะ ดูจากสีหน้าของเฒ่าแก่เถียว ดูเหมือนจะไม่ใช่ปัญหาเล็กนัก เจ้าคงไม่รู้ว่าตอนนี้คนในเมืองลือกันว่า มีผู้ฝึกปราณวิญญาณปลูกพืชผัก และสมุนไพรวิญญาณขาย ทั้งพืชที่ได้คุณภาพยอดเยี่ยมนัก ทำให้พ่อค้าแม่ค้าทั้งตระกูลใหญ่ หรือแม้กระทั่งขุนนางใหญ่ในเมือง ส่งคนออกตามหากันทั่ว ถ้าข้าไม่ปิดบังเอาไว้ คงมีคนไปตามหาเจ้าถึงบ้านแล้ว ที่เขาเรียกนางมาปรึกษาที่นี่ เพราะกลัวว่าจะมีคนแอบไปดักรอที่ร้าน เขาต้องรู้ก่อนว่า ครอบครัวของผู้ฝึกปราณวิญญาณท่านนี้ ต้องการเปิดเผยตัวหรือไม่ หากต้องการ เขาคงได้แต่ทำใจ ที่ต้องสูญเสียคู่ค้าที่สำคัญไป ทำแบบนี้อย่างน้อย นางก็คงจะเห็นความดีของเขาบ้าง แต่ถ้าไม่ต้องการเปิดเผย เขาก็จะช่วยปิดบัง และรักษาการค้านี้ต่อไป แย่จริง เรื่องยุ่งยากจริงๆ เจินจูพึมพำ เจ้าควรกลับไปปรึกษากับครอบครัวก่อนว่าต้องการทำการค้ากับตระกูลใหญ่ๆพวกนั้นหรือไม่ เขาไม่คิดว่าเด็กน้อยคนนี้จะตัดสินใจแทนบิดาได้หรอก ไม่ต้องหรอกเจ้าค่ะ ข้าจะทำธุรกิจกับท่านต่อไป ใช่ไหมเจ้าค่ะท่านแม่ นางหันไปถามมารดา ใช่แล้วเจ้าค่ะเฒ่าแก่ ครอบครัวเราก็ไม่อยากมากคนมากความ บอกเฒ่าแก่ตามตรง ไม่ปิดบังว่าครอบครัวข้านั้นย้ายมาจากต่างเมือง ตอนแรกก็รับจ้างเก็บสมุนไพรธรรมดาเลี้ยงชีพ แต่ว่านานวันลูกๆก็โตต้องกินต้องใช้มากขึ้น เงินทองจึงขาดมือ สามีข้าต้องกลับมาทำอาชีพเก่าเลี้ยงชีพ หากปิดบังได้ก็อยากปิดเอาไว้ เพราะสมัยก่อนนั้นเคยวุ่นวายเหลือเกินเจ้าค่ะ อีกทั้งเฒ่าแก่ก็ให้ราคายุติธรรมมาตลอด ต้องรบกวนเฒ่าแก่แล้ว นางโกหกเล็กน้อย เพราะนางไม่ต้องการให้ความลับของครอบครัวแตก หากคนรู้น้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดี อ๋อ เป็นเช่นนี้นี่เอง ขอบคุณฮูหยินเหอที่ไว้วางใจข้า รับรองว่าความลับของฮูหยินข้าจะรักษาไว้เท่าชีวิต เฒ่าแก่เถียวดีใจจนเนื้อเต้น เขาสามารถทำการค้าต่อไปได้แล้ว สงสัยครอบครัวนี้เคยทำอาชีพเกษตรกร ผู้ฝึกปราณวิญญาณมาก่อน คงเพราะฝีมือการหล่อเลี้ยงพืชดีเกินไป จึงไปสะดุดขาใครเข้า จึงต้องย้ายเมืองมาเช่นนี้ เขาจินตนาการอย่างเป็นเรื่องเป็นราว ดีจริงที่สามารถทำการค้ากับพวกเขาได้ เขาจะรักษาความลับนี้เอาไว้อย่างดีที่สุด ในอนาคตยังต้องอาศัยครอบครัวนี้อีกมาก เขาต้องผูกมิตรเอาไว้ให้มาก แต่ปัญหาอีกอย่างของเราก็คือ เจ้าจะไม่สามารถส่งสมุนไพรและผักที่ร้านยาอยู่อี้ได้อีก เพราะข้ากลัวว่าจะมีคนที่ดักรอ เถ้าแก่ ข้าขอเสนอคนอื่นมาส่งผักให้ข้าแทนได้หรือไม่เจ้าคะ ได้สิ เจ้าจะให้ใครมาส่งล่ะ ประเดี๋ยวคราวหน้า ท่านนัดสถานที่มาเถิดเจ้าค่ะ ข้าจะพาเขามาทำความรู้จักกับท่าน เอาเช่นนั้นก็ได้ เจินจูบรรลุข้อตกลงกับเถ้าแก่เถียวอย่างง่ายดาย นางออกจากจวนของเขาโดยใช้ประตูด้านข้าง นางพามารดาลัดเลาะเข้าตรอกนั้นออกซอยนี้ จนถึงถนนใหญ่ที่มีผู้คนพลุกพล่าน ท่านแม่ ท่านเลือกของไปก่อนนะเจ้าคะ ข้าขอตัวไปทักทายสหายเก่าสักครู่ ได้ รีบไปรีบกลับนะจูเอ๋อ เจ้าค่ะ เมื่อแยกกับมารดานางก็เดินไปในตรอกตรอกหนึ่งที่นางคุ้นเคย มันคือที่ตั้งของร้านหนังสือเก่าร้านนั้น ร้านจือหยือ ครั้นเมื่อนางเดินเข้าไปในร้าน นางก็ยังคงเป็นลูกค้าเพียงคนเดียวในร้านอีกเช่นเคย ท่านปู่ นางร้องเรียกชายชราที่นั่งหลับอยู่ อ้าว นางหนู เขาจำแม่หนูน้อยคนนี้ได้ ร้านของเขามีลูกค้าไม่กี่คนหรอกที่แวะเวียนมา ส่วนมากจะเป็นลูกค้าประจำ ส่วนแม่หนูคนนี้เป็นลูกค้าขาจรที่เขาจำได้ดี ข้านำเงินมาจ่ายค่าหนังสือคราวก่อนเจ้าค่ะ นางว่าพลางยื่นเงินให้แปะให้เขา ความจริงแล้วหนังสือเล่มนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย นอกจากเอาไว้หนุนนอน แต่เมื่อผู้อื่นให้ของมาก็ต้องตอบแทน อ่า ขอบใจ ขอบใจ แล้วคราวนี้ไม่อยากได้หนังสืออีกหรือ ยังหรอกเจ้าค่ะ คราวหลังข้าจะมาซื้อใหม่นะเจ้าค่ะ ความจริงนางก็อยากได้หนังสือฝึกปราณวิญญาณระดับสีน้ำเงิน แต่นางยังฝึกไม่ถึงระดับนั้น เอ๊ะ ท่านปู่ นั่นตัวอะไรเจ้าคะ นางเหลือบไปเห็นกรงเหล็กขนาดไม่ใหญ่มากที่วางอยู่บนโต๊ะด้านหลังของเจ้าของร้าน ในกรงมีสัตว์ชนิดหนึ่งนอนอยู่ ลักษณะคล้ายแมว ทว่าตัวของมันนั้นผอมแห้ง มองเห็นสันกระดูกชัดเจน ด้วยสายตาของผู้ฝึกปราณวิญญาณเช่นนาง เห็นว่าพลังชีวิตของมันเบาบางจนแทบไม่มี มันนอนนิ่งตาปิดสนิท ทว่าราวกับมันรับรู้การจับจ้องของเจนจู มันจึงลืมตาสีมรกตของมัน จ้องมองกลับอย่างสงสัย ราวกับรับรู้ถึงบางสิ่งที่ไม่ธรรมดาในตัวของเด็กหญิงคนนี้ ดวงตาสีมรกตของมันมีประกายพาดผ่าน อ้อเจ้านี่มันคือเสือขาวแม่ของมันออกลูกแฝดแต่เจ้าขาวนี่มันร่างกายอ่อนแอมากพลังชีวิตถูกแฝดอีกตัวดูดไปจนเกือบหมดพวกทหารกำลังจะเอาไปทิ้งในป่าแต่ข้านั้นสงสารจึงซื้อเอาไว้แต่น่าเสียดายท่านหมอบอกว่ามันคงจะไม่อยู่ถึงพรุ่งนี้เช้าชายชราอธิบายร้านหนังสือของเขานั้นมีลูกค้าน้อยยิ่งลูกค้าส่วนใหญ่เป็นบัณฑิตยากจนในโรงเรียนหยงเอียนควายเลอร์และทหารเลี้ยงม้าบางส่วนเพราะร้านของเขานั้นมีหนังสือเก่าและราคาไม่แพงจึงมีบัณฑิตที่ไม่ค่อยมีเงินและทหารเลี้ยงม้าแวะเวียนมาเป็นลูกค้าประจำส่วนเจ้าขาวนั้นแม่ของมันถูกท่านแม่ทัพปราบพายัพจับมาเพื่อฝึกให้เชื่องเตรียมถวายแด่เบื้องบน ต้องกล่าวว่าเสือขาวนั้นตามตำนานเป็นหนึ่งในสี่สัตว์เทพศักดิ์สิทธิ์เป็นสัญลักษณ์ของเทพแห่งสงครามและการต่อสู้เป็นตัวแทนอำนาจบารมีและเคารพยำเกรงเป็นเจ้าแห่งสัตว์ป่าสัตว์สี่เท้าสัตว์นักล่าทั้งมวลเสือขาวยังถูกใช้เป็นชื่อของหน่วยกำลังรบ เป็นตราสัญลักษณ์ของกองทัพ สัญลักษณ์ให้โชค คราที่ท่านแม่ทัพปราบพายัพพากองกำลังทหารเข้าป่าลึกสามารถจับเสือขาวตัวหนึ่งมาได้ตั้งใจน้อมเกล้าถวายฮ่องเต้เพื่อเป็นสัตว์คู่บารมีทว่ายังไม่ทันได้ถวายกลับพบว่ามันกำลังตั้งท้องลูกแฝดเมื่อออกลูกมาตัวแรกแข็งแรงร่าเริงพลังชีวิตเปี่ยมล้นส่วนอีกตัวกลับอ่อนแอพลังชีวิตเหลือน้อยแทบสูญสิ้น พวกเขาคิดว่ามันเป็นลางอัปมงคลจึงเตรียมนำมันไปทิ้งให้ตายในป่าทว่าทหารเลี้ยงม้าที่รับหน้าที่นำมันไปทิ้งพวกเขาแวะมาซื้อหนังสือร้านจือชายชราเจ้าของร้านเห็นสัตว์ตัวน้อยเขาก็เกิดความเวทนาเขาจึงขอซื้อมันเอาไว้ด้วยจำนวนเงินหนึ่งร้อยอีแปะทหารเลี้ยงม้าเห็นว่าอย่างไรมันก็ตายอยู่แล้วซ้ำยังไม่ต้องเอามันไปทิ้งให้ยุ่งยากเขาจึงยินดีรับเงินมาแล้วทิ้งกรงของมันเอาไว้ในร้านจือ โธ่น่าสงสารเหลือเกินนะเจ้าคะดูจากร่างกายที่อ่อนแอกับพลังชีวิตที่บางเบานั้นแล้วนางก็ได้แต่ถอนใจเป็นดั่งที่ท่านหมอกล่าวมันคงอยู่ได้ไม่ถึงพรุ่งนี้เช้า ข้าก็ได้แต่สงสารทำอย่างไรได้เล่าอย่างน้อยก็ดีกว่าปล่อยให้พวกทหารเอามันไปทิ้งให้ตายอย่างโดดเดี่ยวชายชราว่าด้วยสีหน้าสลด เช่นนั้นข้าขอตัวก่อนนะเจ้าคะคราวหน้าอยากได้หนังสืออะไรข้าจะมารบกวนท่านปู่อีก ได้ได้เดินดีๆเดินดีๆ เจินจูยังไม่ทันที่จะได้เดินออกจากร้านเสียงคล้ายเล็บขูดอะไรบางอย่างก็ดังขึ้นเมื่อหันไปมองต้นเสียงก็เห็นเจ้าเสือขาวตัวน้อยใช้เล็บขูดกรงเหล็กอย่างบ้าคลั่งดวงตาสีมรกตของมันจ้องมองเจินจูอย่างอ้อนวอนมันรวบรวมพลังอันน้อยนิดของมันขูดกรงเหล็กเพื่อเรียกร้องความสนใจเอ๊ะดูเหมือนมันจะชอบเจ้านะตั้งแต่ที่มันมาอยู่ที่นี่ก็เอาแต่นอนนิ่งไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนเลยจริงหรือเจ้าคะท่านปู่จริงสิดูสิมันจ้องเจ้าตาแววเชียวไม่หนู เจินจูมองตาของสัตว์ตัวน้อย แววตาของมันสื่อในราวกับขอร้องให้นางพามันกลับไปด้วย จะไม่เป็นไรหรือ แม้นางจะพามันกลับไปแต่มันอ่อนแอถึงเพียงนี้ มันคงไม่ตายไประหว่างทางหรอกกระมังทว่าเมื่อมองตาของมันอีกครั้งก็ทำให้ใจของนางอ่อนเหลวลงไปแล้ว ท่านปู่ ขายมันต่อให้ข้าได้หรือไม่ มันคงถูกชะตากับข้า นางตัดสินใจ เจ้าจะซื้อมันจริงๆหรือ แต่มันกำลังจะตายแล้ว ข้าก็ถูกชะตากับมันมาก ที่บ้านข้าเลี้ยงแพะ บางทีหากเอานมแพะให้มันกิน มันอาจจะไม่ตายก็ได้เจ้าค่ะ นางโกหก นางไม่มีหรอกนมแพะ มีแต่น้ำพลังวิญญาณ แต่ก็ไม่แน่ หากดื่มน้ำพลังวิญญาณ มันอาจจะรอดก็ได้ ถ้าเจ้าชอบก็เอาไปเถอะ ข้ายกให้ ที่ซื้อมันมาก็เพราะสงสารมัน เขากล่าวอย่างเวทนา ได้อย่างไรเจ้าคะ ท่านปู่ใช้เงินซื้อมา ข้าจะเอามันมาเฉยๆได้อย่างไร ท่านปู่ซื้อมันมาเท่าไหร่หรือ เอาของผู้อื่นมาเฉยๆได้อย่างไร นางก็พอจะมีเงินอยู่บ้าง ตั้งแต่ที่ครอบครัวนางขายผักและสมุนไพรได้ เหอเลยก็ให้เงินทุกคนในครอบครัวไว้คนละสี่ตำลึง เพื่อเอาไว้ใช้จ่ายส่วนตัว ด้วยเงินจำนวนนั้นทำให้นางพอจะเรียกตัวเองว่าผู้มีฐานะพอใช้ได้บ้าง หากเลี้ยงเจ้าเสือขาวตัวน้อยแล้วมันรอด นางก็มีเงินพอที่ซื้อเนื้อเลี้ยงมันได้ ข้าซื้อมันมาหนึ่งร้อยอีแปะ ถ้าเจ้าอยากได้ เช่นนั้นข้าก็จะขายให้ในราคาหนึ่งร้อยอีแปะเท่าเดิมก็แล้วกัน ไม่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้น เพราะข้าซื้อก็ไม่ใช่เพราะการค้าขายอะไร ขอบคุณเจ้าค่ะท่านปู่ นางหยิบเงินหนึ่งเฉียนยื่นให้ชายชรา ก่อนจะยื่นมือไปรับกรงเหล็กที่เขายื่นให้ เจ้าเสือขาวตัวน้อยไม่เห็นว่าตนเองถูกส่งต่อมายังเด็กหญิงตัวน้อย แล้วมันก็สงบลงอย่างน่าประหลาด เอาล่ะ มาอยู่กับข้านะไปหู ตอนที่สิบหก พี่ร้องพี่ร้องเสี่ยวเฉอมันอยากกินไปหู เหออยู่ร้องบอกพี่สาวของเขา ตั้งแต่สามวันก่อนที่พี่รองซื้อสัตว์เลี้ยงตัวน้อยมา เสี่ยวเฉอก็จ้องมันตาวาวราวกับเห็นอาหารอันโอชะทว่ามันไม่กล้าเขมือบไปหู เพราะถูกเจินจูขู่เอาไว้ ว่าจะไม่ยอมให้น้ำวิเศษกับมันหากมันกินไปหู เจ้าไปหูตัวน้อยนี้ ตอนที่เจินจูพามันกลับมา มันตัวผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง และไร้พลังชีวิต มันเอาแต่นอนหมอบอย่างสงบ แต่เมื่อเจินจูเอานมแพะที่ซื้อมาผสมกับน้ำพลังวิญญาณให้มันดื่ม ทำให้อาการของมันดีขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้มันสามารถยืนขึ้นและเดินไปมาใกล้ๆได้แล้ว แม้ตัวของมันยังคงผอมแห้ง แต่ร่างกายของมันค่อยๆฟื้นฟูอย่างช้าๆ เจ้าไปหู แม้ตัวเล็ก ซ้ำร่างกายอ่อนแอ ทว่าดวงตาสีมรกตของมันกลับวาวโรจน์ แฝงความทรนง แผ่อำนาจบารมี ที่แม้แต่สัตว์ตัวใหญ่ยังทำไม่ได้ มันไม่เกรงกลัวเสี่ยวเฉอเลยแม้แต่น้อย เมื่อเสี่ยวเฉอเข้าใกล้ มันคำรามขู่อย่างน่าเอ็นดูยิ่ง เสี่ยวเฉออย่าเกเรสิ ไป๋หู่จะมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา เจ้าอย่ารังแกมัน เจินจูปรามเสียงเข้ม ตอนนี้นางไม่ค่อยกลัวเสี่ยวเฉอแล้ว เมื่อนานวันเข้า ความหวาดกลัวก็กลายเป็นความเคยชิน พี่รองเสี่ยวเฉอมันเข้าใจ มันคงไม่กินไป๋หู่หรอก ข้าจะดูมันไว้ให้ดี เหออยู่รับคำอย่างแข็งขัน เหออยู่เด็กดี มานี่หน่อยเถิด เจ้านี่ไปให้ป้าโจที บอกว่าท่านแม่ซื้อมาฝากจากในเมือง พี่ก็ว่าจะเอาไปให้ป้าโจตั้งแต่เมื่อวาน กลับลืมเสียได้ นางยื่นผ้าพับหนึ่งให้แก่เหออยู่ ป้าโจกับสามีของนางนั้นมีบุญคุณกับครอบครัวเหอมากนัก เมื่อพอมีเงินมีทองแล้ว ก็ควรจะตอบแทนบุญคุณผู้อื่นบ้าง นางหวังเข้าเมืองไปสามวันก่อน จึงแวะซื้อผ้าไหมพับใหญ่มาให้นางจัวไว้ตัดชุด ขอรับพี่รอง เขารับผ้าพับใหญ่มาก่อนจะวิ่งแจ้นออกไปจากบ้านทันที เมื่อฝากฝังธุระให้กับน้องชายแล้ว นางก็เตรียมที่จะไปฝึกปราณวิญญาณเช่นเดิม วันนี้เป็นเวรของเหอหมิงในการรดน้ำผักและสมุนไพร นางเดินเข้าไปในห้องนอน เพื่อเตรียมหยิบตำราที่บิดาเขียนไว้ให้ เหอเหลยนั้นทำการคัดลอกตำราการฝึกปราณวิญญาณพื้นฐานเอาไว้สองเล่ม ให้เจินจูและเหอหมิงไว้คนละเล่ม นางเดินไปยังโต๊ะวางของที่เป็นที่วางสมบัติเพียงไม่กี่อย่างของนาง หนังสือสองเล่มวางซ้อนทับกันอยู่ ข้างล่างเป็นหนังสือปกแดงที่นางได้มาจากร้านจือหยือ ส่วนข้างบนเป็นหนังสือตำราที่บิดาเขียนไว้ให้ เอ๊ะ เมื่อหยิบตำราด้านบนออกมา นางก็เห็นหนังสือปกแดงที่วางอยู่ด้านล่าง ทว่าสิ่งที่ทำให้นางนึกแปลกใจคือ นางกลับสามารถอ่านหน้าปกของมันได้แล้ว จะเป็นไปได้อย่างไร เมื่อตอนที่ได้หนังสือมานางยังอ่านมันไม่ออกเลยด้วยซ้ำ ตอนนี้หน้าปกของมันยังคงเป็นภาษาโบราณเช่นเดิม ทว่านางกลับอ่านมันออกอย่างน่าอัศจรรย์ ส่วนลายเส้นอักขระ ผู้เขียนเถาเสาโถ นี่มัน นี่มันตำราต้นแบบลายเส้นอักขระของเถาเสาโถหรือ คงไม่ใช่ว่าตำราเก่าๆหนาๆเล่มนี้ คือตำราที่เถาเสาโถเขียนขึ้น บุรุษผู้ค้นคว้าเรื่องการสลักอักขระมาทั้งชีวิตหรอกกระมัง แต่หากตำราเล่มนี้มันเป็นของเถาเสาโถจริงๆ มันควรจะอยู่ที่แคว้นฉิน เป็นตำราตกทอดของตระกูลเถา แล้วมันมาโผล่อยู่ในร้านหนังสือเก่าแคว้นเหยียนแห่งนี้ได้อย่างไร ซ้ำนางยังโชคหล่นทับได้มันมาครอบครองในราคาเพียงห้าอีแปดเท่านั้น เจินจูตกใจจนลมหายใจติดขัดแล้ว ศาสตร์แห่งอักขระดั้งเดิมที่หาไม่ได้แล้วในปัจจุบัน ศาสตร์การวาดอักขระที่ซับซ้อน และมีคุณภาพมากที่สุดกำลังนอนนิ่งอยู่ในมือของนาง ไม่รอช้า นางเปิดหน้าต่อไปเพื่อดูว่าเนื้อหาด้านในนางยังสามารถอ่านมันได้หรือไม่ อ่านได้ นางสามารถเข้าใจภาษาและสัญลักษณ์บนลายเส้นได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ในตำราเขียนไว้ทั้งวิธีการฝึกการวาดลายอักขระ วิธีฝึกการสลักอักขระลงบนสิ่งของ ข้อควรระวังในการสลักอักขระ ลายอักขระที่ซับซ้อนมากมายที่ผู้เขียนได้บันทึกเอาไว้ มีกระทั่งศาสตร์การสลักลายอักขระลงในสิ่งมีชีวิต เช่น คน สัตว์ และพืช บางลวดลายเป็นลายที่หายสาบสูญไปแล้วในปัจจุบัน นางเปิดอ่านตำราปกแดงอย่างไม่รู้เบื่อ มันเปิดโลกแห่งอักขระที่นางยังไม่รู้อีกมาก ทำให้นางรู้ว่าโลกแห่งอักขระนั้นยิ่งใหญ่กว่าที่นางรู้มากนัก แต่ที่น่าแปลกใจกว่าคือ ทำไมนางจึงสามารถอ่านมันได้ เกิดจากอะไรกันแน่ หรือว่าจะเป็นเพราะว่านางเป็นผู้ฝึกปราณวิญญาณแล้ว จึงทำให้สามารถอ่านภาษาโบราณเช่นนี้ได้ เพราะตอนที่นางได้หนังสือปกแดงเล่มนี้มา นางยังไม่ได้เริ่มฝึกปราณวิญญาณ ไม่รอช้าเจินจูรวบหนังสือปกแดงแล้ววิ่งไปที่ห้องของบิดา เหอเลย ที่กำลังใช้เซียวเฉินนวดให้อย่างสบายใจ ถึงกับสะดุ้งตกใจที่นางวิ่งพรวดพราดเข้ามา เกิดอะไรขึ้นหรือจูเอ๋อ ท่านพ่อ ท่านอ่านหนังสือนี่ ดูซิว่าท่านอ่านมันออกหรือยัง นางเปิดหนังสือปกแดงหน้าแรกแล้วยื่นให้เขา ลืมแม้กระทั่งเซียวเฉินที่กำลังนวดให้บิดาอยู่ เหอเหลยมองหนังสือแล้วส่ายหน้า พ่อก็บอกเจ้าแล้วว่าพ่ออ่านไม่ออก มันเป็นภาษาโบราณ หากเจ้าอยากอ่านมันก็รอก่อนเถิด เมื่อเรามีเงินแล้ว พ่อจะไปหาอาจารย์ที่เก่งเรื่องภาษาโบราณมาสอนเจ้า เขาว่าอย่างใจเย็น ลูกรองของเขาคงใจร้อน อยากอ่านลายอักขระได้เร็วๆ เอ๊ะ ท่านพ่อ อ่านมันไม่ออกหรือ พ่อก็บอกเจ้าตั้งแต่คราวก่อนว่าพ่ออ่านไม่ออก อ๋อ ข้าลืมไปเอง เช่นนั้น ข้าไปฝึกปราณวิญญาณต่อก่อนนะเจ้าคะ นางทำเป็นลืม ว่าแล้วก็ผละจากไปทันที เจินจูเก็บหนังสือตำราทั้งสองและข้าวของที่จำเป็นใส่ในย่ามใบเก่า แล้วตรงไปที่ลำธารหลังบ้าน นางไปยังโขดหินที่เดิมก่อนจะแกะตำราปกแดงออกมาพลิกอีกครั้ง ท่านพ่อก็เป็นผู้ฝึกปราณวิญญาณเช่นกัน แต่เขาก็อ่านไม่ออก แล้วเหตุใดนางจึงอ่านออก หรือว่าจะเป็นเพราะเกล็ดปลาสีทองนี้ ช่างเถิด ตอนนี้นางอยากอ่านมันจนใจจะขาดเสียแล้ว เจินจูตื่นเต้นมาก วันนี้นางจะพักเรื่องการฝึกปราณวิญญาณเอาไว้ก่อน นางจะตั้งใจอ่านเรื่องอักขระ ต้องกล่าวว่าลวดลายอักขระนั้น ดึงดูดความสนใจของนางมากกว่าการฝึกปราณวิญญาณ อาจจะเป็นเพราะว่าในชาติก่อน นางนั้นคุ้นเคยและชื่นชอบการวาดลายเส้นมาก่อน หากไม่ใช่เพราะว่านักวาดอักขระนั้นจะต้องเป็นผู้ฝึกปราณวิญญาณ นางคงไม่ฝึกปราณวิญญาณต่ออย่างแน่นอน เจินจูใช้เวลาอ่านวิธีการวาดอักขระและสลักอักขระง่ายๆก่อน คือการสลักอักขระคงทนลงบนสิ่งของ เมื่อวาดลายอักขระคงทนลงไปแล้ว สิ่งของสิ่งนั้นจะมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าเดิม เจินจูลองใช้หินเล็กๆ ขุดเป็นลวดลายลงบนโขดหินใหญ่ที่นางนั่งอยู่ เจินจูหมกมุ่นอยู่กับการหัดวาดลวดลายอยู่ สองสาม ชั่วโมง ในที่สุดลายอักขระคงทนก็อัดแน่นอยู่ในความทรงจำ ต้องกล่าวว่าเพราะนางมีความรู้เรื่องลวดลายมาบ้าง ทำให้นางสามารถจดจำได้อย่างรวดเร็ว นางไม่รู้เลยว่าหากเป็นคนอื่น คงไม่สามารถจดจำได้ภายในเวลาสองชั่วยาม เพราะแม้จะเป็นลายอักขระง่ายๆ แต่มันเป็นลายดั้งเดิมที่เท้าเซาโถเขียนขึ้น ทำให้มันซับซ้อนกว่าลายอักขระคงทนในปัจจุบันมากนัก หรือว่าจะลองสลักอักขระดูนะ เจินจูนั้นร้อนใจอย่างยิ่ง นางอยากลองสลักลายอักขระให้ได้เร็วๆ หากทำได้ นางก็จะเป็นถึงนักวาดอักขระเชียวนะ แรกเริ่มนั้น นางคิดว่าอาชีพนักวาดอักขระนั้นไกลตัวมากเกินไป แต่ตอนนี้มันอยู่ใกล้เพียงเอื้อมมือเท่านั้น ข้าเลือกเจ้า นางเลือกหยิบย่ามที่ใช้ใส่ของมา เจินจูลองสลักอักขระคงทนลงในย่าม นางวางย่ามลงบนโขดหิน ก่อนจะตั้งสมาธิแน่วแน่ รวบรวมพลังวิญญาณในจุดตันเถียนให้ก่อตัวขึ้น ตอนนี้พลังวิญญาณในร่างนางสามารถถักทอได้ถึง เก้าสิบห้า เส้นแล้ว เจินจูจรดนิ้วชี้ลงบนย่ามอย่างช้าๆ ส่งพลังวิญญาณผ่านนิ้วลงบนย่าม ในปัจจุบันนักวาดอักขระจะใช้พู่กันชนิดพิเศษเป็นสื่อนำพลังวิญญาณ เพราะพู่กันจะทำให้พลังวิญญาณคงที่มากกว่า แต่เจินจูนั้นฝึกตามฉบับเก่าของเถาเซาโถ เขาใช้เพียงนิ้วมือเปล่าๆในการนำพลังวิญญาณ กล่าวกันว่าในการผลิตพู่กันที่ดีที่สุดหนึ่งด้าม จะต้องใช้กระบวนการเลือกสรรและจัดทำผ่านขั้นตอนต่างๆมากถึง เจ็ดสิบ ขั้นตอน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลของพู่กันจะต้องไม่อ่อนเกินไป ไม่แข็งเกินไป ความอ่อนนุ่มของขนพู่กันมีผลสำคัญยิ่งต่อลายเส้นของอักขระ พู่กันจะต้องมีปลายที่เรียวแหลม สามารถกำหนดขนาดของเส้นที่เขียนวาดได้ดั่งใจปรารถนา พู่กันที่ได้รับการยกย่องว่าคุณภาพดีที่สุด เรียกว่าพู่กันหูปี่ ดังนั้นพู่กันจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อนักวาดอักขระ เจินจูใช้สมาธิลากลายเส้นไปเรื่อยๆ อย่างจดจ่อ พลังวิญญาณต้องรักษาระดับเอาไว้ให้คงที่ นางระมัดระวังและทำตามข้อระวังที่เขียนไว้ในหนังสืออย่างเข้มงวด เพราะถ้าหากผิดพลาดจะไม่ใช่แค่สิ่งของที่เสียหาย แต่พลังวิญญาณอาจจะตีกลับทำให้ตัวผู้สลักอักขระเป็นอันตรายได้ นิ้วชี้ของนางเปล่งประกายสีฟ้า เส้นสายวิญญาณถูกส่งลงไปในเนื้อผ้าของย่ามอย่างต่อเนื่อง เส้นแล้วเส้นเล่า ถักทอเกี่ยวโยงทับถมซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ เกิดเป็นลวดลายที่เชื่อมต่อกันอย่างเป็นเหตุเป็นผล หากบัณฑิตที่ความจำดีเลิศมาเห็นลายสลักอักขระที่ซับซ้อนเช่นนี้ ก็คงมึนงงไปไม่น้อย นางสลักลวดลายนานกว่าสามเคอก่อนจะเสร็จสิ้นลง นางหายใจอย่างเหนื่อยอ่อน ถึงว่าที่ท่านพ่อบอกว่าการสลักอักขระหนึ่งครั้ง นักวาดอักขระต้องพักถึงหนึ่งเดือน มันก็เหนื่อยไม่น้อยเลยทีเดียว แต่นางคิดว่าแม้มันจะเหนื่อยก็จริง แต่ไม่ได้เหนื่อยมากถึงเพียงนั้น เจินจูไม่มีทางรู้เลยว่า เพราะการสลักอักขระของนางนั้นมีเกล็ดปลาสีทองแขวนอยู่บนข้อมือ ช่วยหล่อเลี้ยงพลังวิญญาณช่วยนางอีกแรง ทำให้เจินจูไม่เหนื่อยมาก นางสามารถพักเพียงแค่วันเดียว แล้วสลักอักขระอีกครั้งได้เลย เจินจูมองย่ามสีอ่อนที่ตอนนี้มีลวดลายอักขระซับซ้อนถูกสลักเอาไว้ มันเปล่งประกายสีฟ้าอ่อนวูบหนึ่ง ก่อนลายอักขระเหล่านั้นจะจางหายไปทว่านางยังคงสัมผัสได้ถึงพลังอักขระที่เปี่ยมแน่นอยู่บนนั้น เอาล่ะ ถึงเวลาทดสอบความคงทนแล้ว นางเอาถุงย่ามแขวนไว้บนกิ่งไม้ใกล้ๆ ก่อนจะหาก้อนหินในลำธารหย่อนลงไป นางหย่อนก้อนหินหนักๆลงไปก้อนแล้วก้อนเล่าจนเต็มย่าม สายย่ามที่ทำจากผ้าบางๆยังคงไม่ขาดออก มันยังคงสามารถรับน้ำหนักของหินจำนวนมากได้อย่างดี หากเป็นย่ามใบนี้ในยามปกติ มันคงไม่สามารถรับน้ำหนักได้มากมายเพียงนี้ หูของมันคงฉีกขาดไปแล้ว แต่กระนั้นเจินจูก็ยังไม่ยอมแพ้ที่จะทดสอบ นางปีนขึ้นไปบนต้นไม้อย่างทุลักทุเล เอาล่ะ มาดูกันว่าเจ้าจะรับน้ำหนักของข้าได้หรือไม่ เมื่อขึ้นมาสูงพอแล้ว นางก็ยกเท้าเหยียบลงไปบนย่ามใบนั้น ทิ้งน้ำหนักทั้งตัวลงไป โครม โอ้ย เสียงบางอย่างตกกระแทกพื้นอย่างแรง เด็กหญิงล้มลงกระแทกพื้นดิน ดีที่นางเก็บหินเล็กๆบริเวณนี้ออกหมดแล้ว ไม่เช่นนั้นนางคงจะหัวแตกไปแล้ว อุ้ย เจ็บก้นชะมัด นางหันไปมองต้นเหตุของปัญหา ย่ามไม่ขาด แต่กิ่งไม้หัก